ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม DYSMANTLE ใน part ที่ 3 กันอีกแล้วนะครับ เอาละฮะ หลังจาก อ้าว กูกดใช้ไปแล้ว โอ้โห เผลอกดคลิกขวาทุกทีเลยคลิกซ้ายทุกที การคลิกซ้ายก็คือกระตี แต่เมื่อกี้ผมเผลอกดคลิกขวานะครับทำให้ปามีดออกไปโดยไม่ใช่มีเหตุผลอะไรเลย เอาละฮะ หาของก่อน ตรงนี้ เฮ้ย เรามาจากฝั่งนี้นี่หว่า ต้องเดินไปทางนี้ นี่แหละครับ ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ ต้องมีซอมบี้อยู่ข้างหน้านี่แหละ มีหรือเปล่านั่นไง มีอยู่หนึ่งตนคุณผู้ชมครับ วิ่งก่อน ชวด ชวบ อวด ชวด โอ้โห อวด อวด โอเค ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่งอ้ายอย่าตามมา โอ้โห อวด ล้มไปก่อน ชวด โอ้โห ตีได้ ชวบเฮ้ยเฮ้ย อีล้มตายไปซะอีซอมบี้ <laughs> อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเถอะ อ้าวนี่ครั้งเดียวก็นอนเลย <laughs> ต่อไปเราก็ไปไหนกันต่อวันนี้ ไหนดูใน map สิ นี่ครับ เราก็อยู่ตรงนี้กันครับ ซึ่งตรงนี้ที่จะไปใช่ไหมเนี่ย terminal ต่อไป นี่เราต้องไปที่ evacuation site คุณผู้ชมครับ แต่จะไปยังไงล่ะเนี่ย ตรงนี้ก็ปิด ตรงนี้ก็ปิด โอเค เดี๋ยวเราผมหาโอกาสไปก่อน ตรงนี้นี่ไง ทางเข้าอยู่นี่ไง <laughs> เปิดประตูสิ อ้าว เสียใจคุณผู้ชมครับ เปิดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย ไปได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ต้นก้อนหินขวางอยู่ เอาไงดีวะเนี่ย เออ เอาไงวะเนี่ย เราไปไม่ได้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวได้ก้อนหินอยู่ สงสัยเราต้องแก้หากุญแจมาไขประตูนั้นแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินมาตรงนี้จำได้ไหมอีพี่ก่อนนั้นเนี่ยที่เราสู้ตัวนี้ นี่ไง นี่ไงอีตัวนี้แหละ เดี๋ยวเราจะหวดสักครั้งหนึ่ง อี หลบก่อน อุ้ย ไม่โดน โอ้โหย โอ้โหยเอา เอ้ย โอเค เดี๋ยวมันจะปามีดใส่เรา อ้าไงมันจะปาใส่เราอีกแล้ว โอ้โหยดีนะที่เราทำมันตายซะก่อน โดนไปหวดหนึ่ง แล้วตรงนี้ไปไหนวะเนี่ย ว้าย มาแล้ว โอ้วิ่งดี โอ้โห เอาละหวดสักครั้ง ชุบ ชวบอบอบ อบโอ้โหมาสองคนซะด้วย เอาละตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง ชวบหือหลบได้ ชวบเฮ้ย ชวบนี่ เป็นไงล่ะฮะ ไปตายซะเถอะ เอาละฮะ ตรงนี้ไปทางไหนวะเนี่ย ไปโผล่น้องไหนวะเนี่ย ดูสิ เฮ้ยเดินมาได้ว่ะ ไหนอ่านดูซิคืออะไรเนี่ย อ๋อ อุ้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่มันหมาป่านี่ว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ว้ายเอ้ย เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ดีนะผมปิดประตูซะก่อนแม่มันเข้ามากัดกูแน่ เอาละตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ดูในแผนที่ก่อน Maximum Gate Gas Station อ๋อ เป็นสถานีแก๊สท่านผู้ชมครับ ลองสำรวจดูก่อน กด E เพื่อค้นหาดูงับได้ไม้มา ว้ายมันมาแววมันมาแวว โอ้โหโอ้โห เอาละเอาละหัวหนึ่งครั้ง ค้างไว้จวบ ค้างไว้จวบเออได้อยู่ <laughs> ตรงนี้ยังไม่เคยมาหวดค้างไว้จวบนี่ครั้งเดียวจอดเลยโอ้โหนี่ริมแม่น้ำแล้วนี่ว่า โอ้โหแถวนี้ยังไม่เคยมาสำรวจเลย เอาละฮะทางตันแล้วนี่เป็นแหล่งน้ำผู้ชมครับ เดินย้อนกลับไปก่อน เอาละฮะหวดหนึ่งสองสาม อุ้ยโอ้โหเกือบ ชวบหีได้ <laughs> เอาละเดินทางนี้ไปเลยเฮ้ยนี่ไงกวาง ไอ้กวางกวางเอากวางมาอีกวางกลับมาหาข้า โอ้ยโอ้โหเราสามารถล่ากวางได้หรือเปล่าเนี่ยว้ายอย่าวิ่งหนีสิโอ้โหกวางขว้างไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหเอาเนื้อกวางมาทำอาหารชวบชวบชวบ วิ่งตามสิไอ้อย่าหนี อีป่ามีซะเลยแม่งใช้ของนั่นไงเห็นไหม ได้เนื้อมาด้วยกับกระดูก โอเค เหมือนของจะหายโอเค งั้นเราขอกลับไปก่อน กลับไปเอาวางของมาไว้ที่นี่ก่อนก่อเก็บของเรานี่ ไว้ก่อนเลยจูบ ไว้เรียบร้อยเรามาเอาเนื้อที่เราล่ากวางเมื่อกี้ได้ดีกว่า ชงเอฟเก็บเนื้อไป เป็นอะไร item ใหม่ที่เราเพิ่งได้คุณผู้ชมครับ <laughs> เอาละฮะเราจะไปที่ไหนกันอีกเนี่ยประตูก็เปิดไม่ได้ เปิดให้ได้คุณผู้ชมครับได้เลยในเมื่อประตูเปิดไม่ได้เราก็จะมาฝั่งนี้กันต่อกลับมาฐานก่อนคุณผู้ชมครับนั่งที่นี่ก่อนเอาละฮะเลเวลผม up มาอีกแล้ว มี skill แล้วก็อันนี้คือบวก 10% การขว้าง damage สำหรับโอ้โห เอฟเฟกต์เนี่ยโอ้โห เยอะอยู่นะครับสำหรับการขว้างเนี่ยแล้วตรงนี้คืออะไร5 skill อันนี้เพิ่มการเก็บของได้ เอาอะไรดีวะเนี่ยผมขอเลือกอันนี้ก่อนแล้วกันเอาละนี่ไง นะเรามาที่ inventory การ craft ของกันดีกว่าซึ่ง sleeping bag เนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่สามารถปลดล็อกได้ ต้องอะไรไงวะเนี่ย แต่ถ้วยนี้เรามีแล้วนี่หว่า อ๋อต้องค่า experience ถึง 5 ใช่ไหมเนี่ยถึงจะได้ส่วนไอ้ sleeping bag นี่ถึง 7 เลยโอเค เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาละในเมื่อของพวกนี้ไม่สามารถ craft ได้ง่ายๆใช่ไหมเนี่ยเราจะ craft นี่ก่อนเลย ลอง craft ดูสิ ได้อยู่ นั่นไง มันคือถุงเลือดใช่ไหมเนี่ย มันคืออะไรถุงเลือดเนี่ยไว้ทำอะไรได้บ้างวะ ไหนวะ น่าจะเพิ่มเลือดได้คุณผู้ชมครับ โอเค แล้วไงต่อ อันนี้คืออะไร ยาใช่ไหมเนี่ยยา เดี๋ยวก่อนเราต้องหาของที่ใหม่ๆบ้างสิอ่ะปลดล็อกตัวนี้ได้ก่อนแล้วกันนะครับนี่มันคือ จั่วหรือเปล่าเนี่ยเอาละได้มาอีกอย่างหนึ่งแล้วหมวกอีกปลดล็อกอีก จัดมาเลย นั่นไงเรียบร้อยโอเค ต่อไป crowbar อัปเกรดได้ไหมไม่ได้ครับของหมด อันนี้ก็หมดโอเค เอาละงั้นเราออกเดินทางกันต่อเลย เอาละฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่อีกฟากหนึ่งของ map นะครับผู้ชมครับนี่ข้างบนนี้เราจะเดินไปเรื่อยๆผู้ชมครับว่าจะมีอะไรให้เราเจออีกไหมเนี่ย วิ่งไปเรื่อยๆนั่นไงนั่นไงเจอซอมบี้หนึ่งตัวผู้ชมครับ ง้างเต็มเหนียวแล้วฟาดลงไปหนึ่งทีตอนนี้เลือดเราก็เหลือน้อยมากเลยโอ้โหอย่าตายนะวุ้ย จวบ ตีลังกาหน่อย เข้ามาสิ นี่มาสิ จวบโอ้ยได้อยู่ <laughs> รอดเว้ยไอ้ซอมบี้ ตัวนี้อย่าเห็นกูนะโอ้ยเห็นผมอีกแล้วอ่ะเอาละฮะหนึ่งหลบก่อนหวดเข้าไปจวบ หวดเข้าไปจวบโอเคได้อยู่นี่ถ้าโดนมันตีหนึ่งทีผมก็ตายเลยเนี่ย เอาละฮะที่นี่ที่ไหนเราไม่เคยมาด้วยซ้ำ เฮ้ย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 ตรงนี้มี quest อยู่นี่หว่าท่านผู้ชมครับ เฮ้ย จุด mark ไว้ด้วยเนี่ยโอ้โห มีแคมป์ไฟเราด้วยโอเค จุดไฟก่อนนี่ที่ใหม่ใช่ไหมเนี่ยโอเค เอาละฮะปลดล็อกไปอีกหนึ่งจุดท่านผู้ชมครับดูซิมี quest ให้เราทำไหมเนี่ย อ๋อ seed bag ก็คืออะไร เกี่ยวกับเมล็ดพืชนี่หว่าตรงนี้น่าจะให้เราปลูกพืชท่านผู้ชมครับ ซึ่ง EP นี้คงจะนานแหละครับถ้าปลูกพืชเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอสำรวจบริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะ เปิดประตูสิแน่จริงก็ออกมา จวบว้ายโดนไปหนึ่งที อุ้ย แม่งเอ้ยเกือบตาย เอาละฮะนี่โอ้โหอุ้ยนี่อะไรน้ำผึ้งเหรอ แม่ เครื่องปรุงอะไรสักอย่างเนี่ยเลย เอาละ item ใหม่ก็เริ่มมาแล้วตอนเนี้ย เอาละนี่ต้องเป็นกองฟางได้เลยจัดไปกองฟางอ๋อได้ใบไม้มาเข้ากองฟางเนี่ย ตีไปเลย เอาละเรามาสำรวจรอบบ้านดีกว่าตรงนี้เป็นที่คุกอาหารนี่ไงสูตรทำอาหารเพิ่มอีก1ชิ้นเฮ้ยดูซิใช้อะไรบ้าง ข้าวโพด9ชิ้นในการทำตัวนี้โอ้โหอีกนานอะเอาเป็นว่าค่อยทำดีกว่าเครื่องปรุงอาหารเนี่ยเอาโอเควันนี้เราก็ได้มาเจอแมปใหม่ที่นึงไม่ใช่แมปใหม่สิเขาเรียกว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเดินไปเรื่อยเลยกันนะครับจะไปโผล่ที่ไหนเฮ้ยมีซอมบี้อย่างนี้อยู่อ่ะ วบเข้าไป1จุดข้างหลังข้างหลังข้างหลังเหมือนกันมาดูตัวจวบเข้าไป <laughs> เอาละฮะดูสิตรงนี้ไปโผล่ที่ไหนอีกวะเนี่ย ตรงนี้คืออะไรอู้ท่านผู้ชมครับ มันตัวอะไรวะนั่นอะ อันตรายหรือเปล่า เอาละฮะผมรู้แล้วต้องทำไง นี่ผมจิตตีถังเนี่ยให้ระเบิดเพื่อที่มันตายท่านผู้ชมครับหนีก่อนไงระเบิดแล้ว นี่ไงเรียบร้อยมันตายไปที่เรียบร้อย <laughs> มันน่าจะเป็นสักอย่างของเขาเรียกว่าตัวสัตว์ประหลาดเนี่ย นี่ตีหมดเลยนี่อันนี้นี่ หัวเข้าไปหัวเข้าไป นี่เอากล่องมาเอาไม้มาเยอะๆเรียบร้อยครับชมครับแน่ต่อไปเราก็ เดี๋ยวผมจะตีกล่องเนี่ยถังนี้ระเบิดอีกรอบนึงชมครับนี่อียานี่ ระเบิดบุ้ม นั่นไงเฮ้ยเราไม่ต้องตีหลายรอบ <laughs> เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากเลยเรา เอาละฮะ เหมือนรู้สึกว่าเราจะเจอกล่องอะไรอีกครับผู้ชมครับอยู่บนนี้แต่ไม่สามารถขึ้นไปเอาได้ ไม่รู้จะเอาด้วยวิธีใดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เอาละตรงนี้เหมือนเราจะย้อนกลับมาที่เดิมหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วเหมือนเราจะย้อนกลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย เรากลับไปที่บ้านเราที่เจอใหม่เมื่อกี้ดีกว่า เอาละฮะตอนนี้ผมก็ย้อนกลับมาอยู่ที่ฟาร์มของบ้านเรากันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้นะครับแน่เอาละเราจะไปอีกฟากที่เราไม่เคยไปกันดีกว่าดูนาย ไอ้ซอมบี้เอาละฮะซอมบี้จะบุกเข้ามาผมอีกแล้วโอ้ย เอาละ อ้วเป็นหนึ่งทีอีกหนึ่งที อุ้ยเรียบร้อย <laughs> เอาละเอาละเอาของไว้ที่บ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวของมันจะหายนี่ เก็บไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าไปกันต่อที่ถนนนะผู้ชมครับนี่ตรงนี้มีซอมบี้อยู่นี่ไง จวบโอ้โห1 2 3จวบนี่2จวบเท่านั้นก็ตายแล้วพวกเนี้ย เรียบร้อยลูดมาลูดมาลูดไป ตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่าเน่เราอยู่บนถนนเส้นนี้แล้วเราจะเดินเลียบเลาะไปเรื่อยๆเฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ ซอมบี้ตัวอะไรวะนั่นน่ะโคตรน่ากลัวเลยว่ะโอ้โหไปไหนแล้วเนี่ยซอมบี้ตัวนั้นน่ะ วิ่งไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วครับซอมบี้ตัวเมื่อกี้อ่ะโอ้โหตรงนี้โอ้ยต้องระวังนะครับเพราะเลือดเราจะหมดแล้ว โอ้ยหลบก่อน จวบหลบก่อน จวบหลบก่อน1 2 3จวบได้อยู่แม่เลือดเหลือนิดเดียวกลัวยังสู้เพราะเราเสียดายถ้าเราเข้าแคมป์ไฟใช่ไหมไอ้ซอมบี้พวกนี้จะเกิดใหม่ จวบนี่จังอย่างเงี้ยสิเฮ้ อะไรเนี่ย มันบอกให้ไปทางนี้ใช่ไหมได้เลย จะเดินเรียบๆไปดู นี่ไงมี quest อีกที่หนึ่ง กดไปดูสิ มา มันบอกให้เราหาเนื้อสัตว์ใช่ไหมตอนนี้มีบ่อน้ำด้วยว่ะ อะไรเนี่ยแครี่บ่อน้ำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตอนนี้ก็มีแคมป์ไฟอีกท่านผู้ชมครับจุดสิรออะไรล่ะนั่นไง เรียบร้อยเอาของไปไว้ เราจะขวดซอมบี้ตัวนี้ซะหน่อย1 2 3จวบนี่เอาละฮะ นี่ไงซอมบี้เบมี่ตัวนี้แหละที่เราตามหาอยู่ อันตรายอันตราย ไอ้ซอมบี้ตัวอันตราย เอาละฮะเราจะสู้มันไหวหรือเปล่าเนี่ยซึ่งเราก็ใกล้จะตายแล้วเหมือนกันนะเลือดเราเหลือน้อยมากอะ เอาละเอาละ เดินรอบหลังมันรอบหลังมัน1 2 3นี่1 2 3เอ้ย1 2 3เอ้ย อีกนิดเดียวก็จะตายแล้วเนี่ย เอาละเอาใหม่อีกรอบนึงเราจะฆ่ามันให้ได้อีซอมบี้ตัวนั้นละ แน่แน่ผมว่ามันฆ่าง่ายนะครับไปไหนแล้วเนี่ย เอาตัวไอตัวเสือกเอาไปก่อน เราจะฆ่าตัวนู่น เอาตัวนี้ไปก่อน ผมจะหาอ้าวกดผิดไปอีกแล้ว เอาละเดินบางนี้เหมือนเจออะไรอีกวะเนี่ย โอ้โห เจอไปเยอะไปหมดเลยเนี่ยเอาละฮะนี่ไง เรามาเจอเสาส่งสัญญาณอีกที่หนึ่งแล้วเปิดเลยครับแน่แน่ สวยงามโอ้โห เราหาอยู่ตั้งนานครับกว่าจะเปิดได้ซึ่งมันจะช่วยในการเปิดบังเกอร์โอ้โห นี่ map ต่อไปก็เปิดแล้วนั่นไงโอ้โหกว้างขึ้นโอ้โห โอ้แม่เจ้า ลิงก์กันเรื่อยๆใช่ครับ ไปกันต่อ ต่อไปเราก็ fast travel ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย แม่ทรานซิสเตอร์สามารถข้ามแผนที่ได้โดยการลิงก์ไป fast travel อ๋อต้องมีเข็มทิศก่อนโอเคโอเคงั้นออกมาก่อนเอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาเจอเบาะแสไปอีกหนึ่งที่นะท่านผู้ชมครับทำให้เราก้าวไปขึ้นอีกก้าวระดับขึ้นไปอีกนิดนึงนี่ เอาละฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ
Dear inhabitants of Capernaum.